สวัสดีค่ะ วันนี้เขาซื้อชุดนี้มานะคะ เป็นชุด ชุดอะไรอ่ะ ชุดนอนนะคะ น่ารักน่ารักตัวนี้นะคะ เขาก็บอกว่ามันก็สวยดีเนาะ เนี่ย ชุดเนี้ยมันก็ใส่ออกเซ็กซี่นิดๆนะคะ เขาก็ลองมาใส่ดูนะคะ ตัวเองชอบไหมอะชุดแบบนี้นะคะ เขาก็ใส่ดูนะคะ แล้วมันก็แถมตัวนี้มา เขาก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะคะ คือมันคืออะไรเขาก็งงๆอ่ะ มัน มันจะใส่ตรงไหนอ่ะ แล้วมันจะไปเอารัดหัวหรือเปล่าคะ ใส่รัดหัวแบบว่ากันปวดหัวหรือเปล่าเนาะ เอาอะไรมารัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ เขาก็มาลองถ่ายรูปดูอ่ะ มันก็ อือ ก็น่ารักดีเนาะ เออ ทุกคนเห็นว่าไงอ่ะ นี่อ่ะ มันก็เป็นชุดแบบนี้ เขาก็มาลองใส่ดู เนี่ย ตัวนี้มันแบบมันหนาวๆร้อนๆนะคะ เขาก็เลยแบบว่า เออ ทาครีมหน่อยดีกว่า แบบว่าผิวมันแห้งแห้งนะคะ ทาครีมหน่อยดีกว่า เขาก็เลยทาครีมนะคะ ก็ทาขาก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขามันแตกนะคะ ก็ต้องทาขาก่อน อืม อืม ก็ใช้ครีมเนี้ยใช้มานานแล้วด้วย ใช้ตั้งแต่เขาเด็กๆแล้วด้วยนะ ตอนนี้เขาก็โตแล้ว เขาก็โตแล้วใหญ่นะคะ ก็ยังใช้อยู่เลยนะคะ ครีมตัวเนี้ยหอมมากเลย เป็นสีชมพูนะคะ เนี่ยก็ทาขาเสร็จแล้วก็ทามือนะคะ ก็ต้องทาคอด้วยนะคะ ก็ต้องทาคอนะคะ ทาคอเสร็จแล้วทาขาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็มันก็ต้องทานะคะ เพราะว่า อืม อากาศแบบว่าหนาวผิวแตกนะคะ แล้วมันก็ทาแค่แบบว่าอากาศร้อนก็ได้นะคะ แบบว่าอากาศร้อนๆอะ แบบว่าช่วยแบบกันแสง ยู วี อ่ะ เนี่ย เออ เขาก็เริ่มมาลองถ่ายรูปอีกทีนึง เขาก็มานั่งโพสท่านะคะ เขาก็มานั่งโพสท่านี่ประมาณเนี้ย มัน มันเป็นไงอะตัวเอง มันรัดเปล่าอะ เออ เนี่ย ถ้าตัวเองเห็นมันเลิศนะ ตัวเองก็กดไลค์เลยนะคะ ตัวเองกดไลค์เลยนะคะ ถ้าตัวเองชอบชุดนี้นะ ตัวเองกดไลค์เลยนะคะ นี่เขาก็หันหลังให้ดูนะ ว่ามันก็ช่วงหลังมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นสายเดี่ยวแบบนี้นะคะ นี่เขาก็หันให้ดู หลังมันก็เป็นสายเดี่ยวอ่ะ เอ่อ ช่วงปลายกระโปรงนะคะ มันก็จะเป็นแบบมีลูกไม้แบบนี้เขาหันหลังให้ดูนะคะว่า เออเนี่ย มันก็จะเป็นแบบว่า เป็นแบบลูกไม้น่ารักมากเลยใช่ไหม ตัวเองทายดิว่าตัวเองทายดิว่ามันชุดเท่าไหร่นะคะ ชุดเท่าไหร่เอ่ย หรือว่าชุดเท่าที่เห็นนะ ชุดเท่าที่เห็นนะคะ นี้เขายังไม่เฉลยหรอกเขายังไม่บอกหรอกว่าตัวเท่าไหร่นะคะ ก็ตัวเท่าที่เห็นนะคะ เอ้าอย่าเหนือสิคะ เออเนี่ยแหละ เออ มันน่ารักมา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 กไหมนะคะ น่ารักมากไหมนะคะ นี้พอถ่ายเสร็จละ เขาก็ โอ๊ยนอนดีกว่า เก็บเก็บที่นอนก่อนนอนนะคะ นอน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  นอนหมอนน้องเป็ดนะคะ หมอนน้องเป็ดนะคะ เนี่ยเขาชอบสีส้มอ่ะ สีส้มสีเหลืองอ่ะ สวยอ่ะ มันแบบว่า มันเป็นสีแบบว่า เออ ดูแบบละมุนละมุนดีนะคะ แบบสีส้มสีเหลืองนะคะ แบบว่าน้องเป็ดอ่ะ น้องเป็ดก็สวยนะคะ ลายน้องเป็ดเขาชอบที่นอนลายน้องเป็ด แล้วเขาก็เลยมาต้องถ่ายรูป แบบว่าถ้านอนนะคะ แบบเขาจะนอนแล้วนะ เนี่ยเขาจะนอนแล้วนะ เขาจะนอนจริงแล้วนะ เขาจะนอนจริงๆแล้วนะ ตัวเองเขาจะนอนจริงๆแล้วนะเนี่ย เขาจะนอนแล้วด้วย เขาง่วงแล้ว เขานอนที่นอนน้องเป็ดนะคะ แล้วก็ประมาณนี้แหละ เขาซื้อมา เออ เดี๋ยวเขาจะสั่งชุดอะไรมาใส่ดีเนาะ ยังคิดไม่ออกเลยอะ เขาจะสั่งชุดอะไรมาใส่ดีเนาะ ชุดนักเรียน ชุดตำรวจ หรือว่าชุดพยาบาล ใส่ชุดอะไรดีเนาะ เฮ้ย แต่เขาชอบชุดนักเรียนนะ นักเรียนสีแดงอะ เขาชอบมาก เดี๋ยวเขาไปหาก่อน อ่า เขาจะนอนแล้วด้วย เขาจะนอนแล้วด้วย เขาก็ เออ เขาจะบ๊ายบายแล้วเขาจะนอนแล้วเขาจะหลับเลยนะคะ เฮ้ยแต่เขาก็หิวข้าวอยู่นะ เขาก็รู้สึกว่าหิวข้าวอยู่นะ แล้วเขาจะไปกินข้าวดี หรือเขาจะนอนหรือเขาจะไปกินข้าว คิดไม่ออก บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าจะยังไม่ไปดีนะ เดี๋ยวเขาลองคิดก่อน เขาคิดก่อนแล้วเขาจะไปหรือเขาจะไม่ไปนะคะ แต่เขาคิดคิดไปคิดมาเขาว่า เขาบอกรักก่อนนะคะ เขาบอกรักก่อน บอกรักก่อนนะคะ บอกรักก่อน นี่บอกรักก่อน โอ้ มาท่าไหนอะมันถึงจะสวยนะคะ ท่าบอกรักนะคะ อ่ะ บอกสาระเสร็จแล้ว เขาไปดีกว่า